คำถามยอดฮิตนะครับของบริษัทเราคือรับซ่อมแฮนด์ลิฟต์หรือเปล่านะครับ รับซ่อมนะครับ เราเป็นบริษัทเรียกว่าน่าจะครบวงจรที่สุดในตัวระบบเรื่องแฮนด์ลิฟต์ทั้งหมดแล้ว บริษัทใหญ่ๆในประเทศเนี่ยก็คือซ่อมกับเราหมดนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่เราแจ้งครับก็คือของเราเนี่ยเน้นทำเร็วนะครับ ลูกค้ามาส่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายกลไกของตัวปั้มHYDRULIC ให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นปั๊มเบอร์แปดนะครับ ก็เรียกว่าเป็นปั๊มยอดนิยมอะครับสำหรับพวกปั๊มรถที่มาจากทางจีนทางไต้หวันนะครับ ทางเกาหลีใต้เนี่ยจะใช้เป็นปั๊มตัวนี้เกือบหมดนะครับ เราจะเรียกกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นเนี่ยที่จะมีสปริงมีฝาแคปเนี่ย อันนี้เราจะเรียกว่าลูกสูบนะครับ เพราะว่าเวลาเรากดย้ำเนี่ยมันจะอัดแรงเข้าไป ส่วนอันนี้เรียกว่าแกนHYDRULIC ตัวยกนะครับ จริงๆเนี่ยบริษัทเราขายทั้งปั๊มแบบนี้เลยนะครับ มีตั้งแต่ สอง ตัน สาม ตัน ห้า ตัน และแยกปั๊มขายหมดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยลูกค้าไปแปลงใส่ของลูกค้าจะปวดหัวตรงที่ว่า ระยะความโตของคอไม่เหมือนกัน ลูกค้าต้องซื้อ plating อีก ลูกค้าต้องซื้อร้อยอีก ปวดหัวครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยหรือซื้อตัวถูกเนี่ยแนะนำว่าส่งซ่อม ซ่อมได้เกือบหมดนะครับอ่ะทีนี้เรามาแยกประเด็นกันก่อนนะครับ ตัวนี้ตัวปั๊มนะครับ เริ่มก่อนนะครับ อันนี้คือสปริงนะครับ สมมุติว่ากรณีที่ลูกค้าส่งมาแล้วนะครับ อันนี้คือแกนลูกสูบนะครับ คือตัวนี้ คือตัวที่อยู่ในนี้นะครับ เนี่ยจะมีอย่างนี้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีฝาแคป อ่า จะใส่ไปแบบนี้ปุ๊บ แล้วไปกดที่สปริง กรณีที่รั่วเนี่ย จากแกนพวกนี้เสียเนี่ย เรามีของเปลี่ยนให้เกือบหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าซื้อเฉพาะซีลเนี่ย พวกนี้นะครับ ไปเปลี่ยนเองเนี่ย บางทีอาจจะไม่ได้ตรวจดูละเอียดแบบนี้ บางทีเปลี่ยนซีลไปแล้วนะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นซีลใส่ไปแล้วอย่างนี้นะครับ เนี่ยใส่ไปแล้วในลูกสูบปุ๊บผลปรากฏว่าผิวของผิวของตัวลูกสูบเนี่ยมีรอย ซีลเนี่ยคุณซื้อไปใส่ก็พังเหมือนกันนะครับ ผมแนะนำอ่ะส่งทางเราอ่ะง่ายสุดนะครับ ถ้าจะซื้อเฉพาะชุดซีลไปเปลี่ยน แจ้งขนาดความโตของแกนนะครับ เช่นคุณวัดจะมีนะครับ ไม่กี่ขนาดครับ เช่น ด้านด้านขวามือผมอันเนี้ยคือ สิบแปด มิล ด้านซ้ายมือผมอันเนี้ยคือ สิบหก มิล โดยการที่คุณเอาเวอร์เนียวัดนะครับ เวอร์เนียวัด วัด diameter ของมันเลยนะครับ เนี่ย คุณก็จะได้ค่าอย่างอันเนี้ยสิบหก เป๊ะ อ่ะ อย่างอันเนี้ยสิบแปด คุณสามารถแจ้งกับเรามานะครับ เราจะมีซีลชุดซีลเนี่ยของมันเองเนี่ยที่ลงกับรุ่นของมันเนี่ยได้เลยเห็นไหมครับ ใส่ ครบเรียบร้อยเลย ทีนี้ตัวซีลเนี่ยจะมีหลายแบบนะครับ ที่มีปีกเนี่ยเขาเรียกว่าซีลกันฝุ่นเนี่ยเห็นไหมครับ อ่า นะครับ เป็นตัวอย่างนี้ธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าซีลกันน้ำมัน นะครับ เราจะมีครบหมดตั้งแต่ชุดซีลที่เปลี่ยนอยู่ในกระบอกลูกสูบ เปลี่ยนอยู่ในตัวกระบอกยก ถ้าส่งให้เราทางเราเนี่ย เราทำการ flushing ก็คือทำการล้าง กระบอกให้ใหม่ เช็คให้ใหม่หมดนะครับ ทีนี้เรายังมีถึง ตัว pressure push แล้วก็มีแกนกดอีกนะครับ ไซส์ที่คุณเห็นเนี่ย ผมเอามาให้ดู สอง ไซส์ จริงๆก็มีอยู่มีประมาณ สี่ ไซส์ แต่ละยี่ห้อทำไม่เหมือนกัน ถ้าลูกค้าจะซื้ออะไรพวกนี้ซ้ำลูกค้าต้องโทรเช็คขนาดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น pushing valve อยู่กลไกด้านในอีกอันหนึงนะครับ เนี่ยอันนี้นะครับ ลูกค้าต้องแจ้งขนาดมา ส่วนมากลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยก็คือจะซื้อจะซื้อตามตามขนาดที่ลูกค้าเอามาให้นะครับ รวมถึงลูกปืนคอเพจ plating roller เอาไว้รองหนุนคอปั๊ม พวกนี้เราก็มีนะครับนี่มันจะอยู่อย่างนี้ครับ เวลาให้เราใส่แล้วหมุนหมุนคอปั๊มได้เขาเรียกว่าลูกปืนกันรุน เรามีทั้งหมดอยู่ หก ไซส์นะครับ เข็มแทงวาล์วเราก็มีนะครับ เพียงแต่เข็มแทงวาล์วเนี่ยมี ห้า ไซส์ แต่ละตัวเนี่ยเราต้องเช็คให้หมดนะครับ ฝา capping มี สาม ทีนี้เวลาลูกค้าส่งมาถึงเราสิ่งที่เราจะทำเนี่ย เราเปลี่ยนซีลให้ เราเช็ควัดแรงดันให้ เราเก็บให้ใหม่หมดนะครับ โดยเฉพาะการซ่อมแบบนี้นะครับ ปั๊มลูกหนึ่งเนี่ยเราปรับ pressure เราทำให้คุณหมด ภายใต้เงินไม่เกิน สองพันสองร้อย บาทนะครับ เราเก็บให้คุณใหม่หมดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าสปริงเสีย ลูกสูบเสีย อันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเติมขึ้นมาตามแต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็งานเนี่ยถ้าเป็นปั๊มจากของทางโยคุริฟของเราเองเนี่ยนะครับ เรารับประกันให้อยู่แล้วนะครับ สาม เดือน แต่ถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นมาเนี่ยเรารับประกันให้ หนึ่ง เดือนนะครับ ติดต่อซ่อมด้านล่างได้นะครับ โดยทั่วไปนะครับของเราจะมีศูนย์ซ่อมใหญ่อยู่ที่สาขาพระรามสอง ลูกค้าสามารถมาส่งซ่อมที่ศูนย์สาขาพระรามสองได้นะครับ และรอรับกลับภายในวันได้ แต่เฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีลูกค้าประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คันนะครับที่เข้ามาซ่อม ดังนั้นเนี่ยสามารถติดต่อกับด้านล่างได้ หรือโทรนัดกับที่เบอร์ ศูนย์ สาม สี่ สี่ หก หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง หรือติดต่อทางช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอด MPGT นะครับ ติดต่อได้นัดวันเข้ามาได้จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ขอบคุณครับ